สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับรีวิวอีกคันนะฮะวันนี้ เป็นรถ Toyota Vigo นะครับนี่ Vigo นะฮะคันนี้นะฮะตั้งโฉมตั้งแต่สมัยก่อนนู้น 2000 นะ ใช่ตั้งแต่ 2000 ตัวเก่าเนี่ยรุ่นแรกๆนะครับตั้งแต่ 2005 นะฮะแล้วพอหลังก็มาเป็นรุ่นแคปเปิดได้ก็ปี 2008 ไล่มาเรื่อยๆจนถึง 2014 นะครับนี่อันนี้มาทำหุ้มเบาะของเดิมมาเนี่ยเป็นรุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะครับเราก็ทำข้างหน้าแบบสวมแล้วก็มาทำเบาะแคปแล้วก็มาทำปูพื้นนะฮะคันนี้ก็มีทำถึงข้างประตูด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผม อธิบายฟังนะครับว่า หุ้มเบาะเราทำแบบไหนงานสวมเนี่ยนะฮะมันเนียนจริงไหมหรือว่าเป็นงานบางเจ้านี่ทำมามันก็คนละแบบกันนะฮะหรือว่าซื้อมาตามร้านทั่วๆไปมันก็ใส่แล้วก็ย้วยไปย้วยมาแต่ถ้าเป็นงานของทางร้านนี่ดูนี่นะครับดูนะฮะ สวมทับของเดิมนะครับตัดตรงรุ่นนะครับนี่ใส่ไปแล้วเป็นอย่างนี้ดูเลยนะครับดูด้วยสายตาเลย นะครับว่าหลังจากที่เราใส่ไปแล้วเป็นอย่างนี้หนังที่เราใช้นะครับตัวนี้เป็นตัวหนานะฮะหนา1 มิลแล้วก็ลามิเนตด้วยฟองน้ำ5 มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนะฮะดูยังไงครับให้ดูตรงกระเป๋าหลังนี่นะครับเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับข้างหลังนี่ผ้าทีคอร์ดแล้วก็มีความหนานี่นะฮะทั้งหมด3ชั้นเลย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะทางร้านนี่รับประกันปีแตกการเย็บให้3ปีได้ที่ใช้เราก็ใช้ด้ายไนลอนนี่นะครับนี่ด้ายไนลอนที่ผมฉีกให้ดู นะครับไม่ใช่เอาด้ายสปันด้ายเย็บผ้ามาเย็บเบาะไม่เท่าไหร่มันก็ขาดแต่ถ้าทำอย่างนี้นะฮะเรากล้ารับประกันปีแตกการเย็บให้3ปีเต็มเลย นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมงานของทางร้านคาร์ไบโปรดัก นะครับให้สังเกตตัวนี้นะครับคาร์ไบโปรดักเนี่ยนี่อย่างเงี้ยนะฮะเครื่องหมาย CAR ของทางเรานะครับ แล้วก็มาด้วยเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนี่เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ นี่นะครับฟองน้ำดิบๆคืออย่างนี้เขาเรียกว่าฟองน้ำฉีดนะครับข้างในเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กอยู่เนี่ยนะฮะโครงเหล็กนี่นะครับวิ่งอยู่ข้างในโน่นเลยนะครับมีโครงเหล็กวิ่งอยู่ข้างในแล้วก็ตัวนั่งนะครับก็เป็นแบบนี้ นะฮะนี่คือฟองน้ำฉีดนะครับไม่ใช่ฟองน้ำอัดไม่ใช่ฟองน้ำธรรมดาทั่วไปนะครับถ้าใครมาบอกว่าเฮ้ยฟองน้ำฉีดต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ฉีดเนี่ยคือจะต้องมีการขึ้นโมทำเหมือนโรงงานทำเบาะรถยนต์นะครับที่เขาทำเบาะหน้าถ้าเราถอดผ้าออกก็จะเห็นฟองน้ำเหลืองๆคือประเภทเดียวกันนะครับ เมื่อมาอยู่ในรถแล้วนะฮะเราก็ถอดพนักพิงเดิมออกเอาของใหม่เข้าไปแทนที่โดยเราปรับข้างหลังให้เอียงนะครับนี่ปรับหลังให้เอียงนะครับเอียงคือยังไงเวลาคนขับรถนี่จะรู้ดีนะครับเวลาขับรถเนี่ยการนั่งหลังตรงกับนั่งหลังเอียงนั่งหลังเอียงก็จะสบายกว่า แต่ถ้ามันเอียงมากมันก็ต้องเสียพื้นที่มาข้างหน้าเยอะนะครับ แต่ในแคปเนี่ยนะเป็นที่เก็บของไม่ใช่ที่นั่ง เรามาดัดแปลงมาเพื่อจะทำให้นั่งสบาย คนที่ใช้รถแคปเนี่ยฮะกำลังสร้างตัวเองนะครับ ส่วนมากก็เป็นพ่อขับเมียนั่งข้างลูกนั่งหลัง ถ้าความสูงเนี่ยฮะของคนนั่งเนี่ยนะ ไม่เกิน 160 เนี่ยก็จะนั่งสบายๆ แต่ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะครับ แต่ว่าทางเราเนี่ยออกแบบไว้สำหรับ ลูกๆที่นั่งข้างหลังนะฮะหรือว่าสมาชิกในครอบครัวจะได้เวลาเดินทางกันไปนะครับ จะได้แบบสบายขึ้น คือกล้าการันตีได้เลยว่าสบายกว่าเดิม แต่จะให้เหมือน4ประตูเลยมันคงไม่ใช่นะครับ เราต้องยอมรับความจริงในจุดนี้นะฮะเวลาเปิดเอาเครื่องมือนะครับ นะอีกนิดนึงเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับ ตัวนั่งเนี่ยเราทำเป็น curve อย่างนี้ เพื่อที่จะรับใต้น่องตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นมุม curve ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ หลักการเดียวกับเบาะรถนะครับ เป็นมุม curve อย่างนี้ เพื่อต้องการให้นั่งสบายในการออกแบบนะครับ นี่ แล้วก็พอใส่เข้าไปก็ถามกันมาเยอะว่าเปิดเอาเครื่องมือได้หรือไม่นะครับ นี่ผมให้ช่างเปิดให้ดูนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะสามารถที่จะแยกซ้ายขวานี่เปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดเอาเครื่องมือได้ อย่างนี้ ตรงนี้เราใส่เป็นบานพับไว้ ฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องการเบรกแล้วลนนะนั่งฟองน้ำยุบนะแบนแต่นี่ตัดออกไปได้ 100% เลยนะครับ นะอันนี้ หุ้มเบาะแคปตอนนี้ทำไมก็มาดูปูพื้นกัน ปูพื้นมีมากมายหลายยี่ห้อในตามท้องตลาด แต่ของทางร้านเราเนี่ยมีพิเศษคือยังไงหนึ่งนะครับ หนังที่เราใช้นี่หนังตัวนี้นะครับ หนังที่เราใช้ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นหนังตัวเดียวกับตัวทำเบาะรถยนต์ ไม่ใช่หนัง PU นะครับของเราน่าเป็นหนัง PVC ฉะนั้นหนัง PVC เนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องการที่จะยุ่ยเป็นผงนะครับ พอมาใส่ในรถเนี่ยเราจะตัดให้ลงตัวกับแนวเบาะแคปเราให้พร้อมเลยนะครับ ของทางร้านเราเนี่ยนะฮะตัดให้พร้อมงานเรานะครับ นี่ ฝีมือในการตัดให้ดูเลยครับนี่ งานจริงๆนะครับ ไม่มีการ ตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่เอารูปเอาสวยๆนะของต่างประเทศมาแล้วก็มาถึง โฆษณานะครับ งานจริงไปคนละ <laughs> แบบไม่ตรงปกไม่ใช่ของเราคือจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาตรฐานของทางร้านเรานะประเทศไทยคาร์ไบโปรดักต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเส้นใยนะฮะเส้นใยตัวเสริม ตรงนี้ก็เป็นตัวล็อกด้วยนะครับ สามารถที่จะเปิดออกมาอย่างนี้ได้เนี่ยครับนะถอดออกมานะฮะเพื่อจะเอามาเคาะฝุ่นนี่อย่างนี้นะฮะถอดออกมาเนี่ยเอามาถึงเคาะอย่างนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกอย่างนี้นะฮะพอเคาะเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปข้างใน นี่กดลงกึ๊บกึ๊บ นะครับนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป นะครับทั้งสองได้ทั้งสองด้านนะครับด้านโน้นก็ได้ด้านนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ด้านโน้นก็ได้ด้านคนขับก็ได้นะครับแต่ผมรีวิวให้ดูฝั่งนี้นะเพื่อความชัดเจนนะครับ นี่ ครบชุดมาเป็นอย่างนี้เลยร้านเราอยู่นะครับลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9จอดรถสะดวกมีห้องรับรองลูกค้านะครับเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะฮะลานกว้างขวางนะครับแต่เข้าซอยลึกนิดนึงนะครับชอบสีไหนมาเลือกกันได้เลยนะครับมีสำหรับรถกระบะนี่มีกันเกือบทุกรุ่นนะฮะทุกยี่ห้อนะครับหรือว่า add ไลน์หรือโทรศัพท์มาคุยกันก่อนได้นะครับ 0917099960 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line ที่สำคัญคือ อย่าลืมนะครับนี่ฟองน้ำฉีดต้องเป็นอย่างนี้ถ้าที่ไหนแอบอ้างนะครับว่าเป็นฟองน้ำฉีดไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ของจริงนะครับลิขสิทธิ์ของคาร์ไบ โปรดักต์ผู้เดียวในประเทศไทยนะครับขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ